9 เทคนิคแก้ปัญหาหลั่งเร็วนกเขาไม่ขันน้องชายปลุกไม่ตื่น บทนำ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สุขภาพดีเริ่มที่ใจ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน หัวข้อที่หลายคน อาจรู้สึกอึดอัดที่จะปรึกษานั่นคือปัญหาสุขภาพทางเพศ ในผู้ชาย ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก จากประสบการณ์การให้คำปรึกษา ผมพบว่ามีผู้ชายจำนวนมาก ทักเข้ามาปรึกษา เกี่ยวกับปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ หรือที่เรียกกันว่า นกเขาไม่ขัน บางคนมีปัญหาหลั่งเร็วเกินไป ซึ่งทำให้คู่รักไม่พอใจ และตัวเขาเองก็ขาดความมั่นใจ ในพอดแคสต์ตอนนี้หนึ่งเราจะมาแชร์ 9 เทคนิค ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เทคนิคหลายข้อที่จะกล่าวถึงนี้ คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน หรืออาจจะยังไม่เคยลองนำไปปฏิบัติ แต่รับรองว่าได้ผลจริง ทำความเข้าใจกับปัญหา ก่อนที่เราจะเข้าสู่เทคนิคการแก้ไข ผมอยากให้เราทำความเข้าใจกับปัญหานี้ก่อนครับ อาการนกเขาไม่ขัน หรือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เป็นเรื่องปกติที่พบได้ในผู้ชาย โดยเฉพาะเมื่ออายุ 30 ปีขึ้นไปเนื่องจากฮอร์โมนเพศชาย จะลดลงประมาณ 10% ในทุกๆ 10 ปี แต่ปัจจุบันพบว่าผู้ชายอายุน้อยกว่า 30 ปี ก็เริ่มประสบปัญหานี้แล้ว ซึ่งมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ในปัจจุบันที่เปลี่ยนไปในทางการแพทย์ ภาวะนี้มีชื่อเรียกว่า Erectile Dysfunction หรือโรค ED ซึ่งหมายถึง ภาวะที่อวัยวะเพศชาย ไม่สามารถแข็งตัวได้สมบูรณ์ ในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ หรือแข็งตัวได้ไม่นานพอที่จะมีเพศสัมพันธ์จนเสร็จสิ้น สาเหตุของปัญหา สาเหตุของปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ปัจจัยหลักๆ ครับ ปัจจัยทางด้านร่างกาย 1. ความผิดปกติของฮอร์โมนเพศชาย เมื่ออายุมากขึ้น ระดับฮอร์โมนเพศชายจะลดลงตามธรรมชาติ 2. ปัญหาระบบหลอดเลือด เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะเพศชาย ได้ไม่เพียงพออาจเกิดจากโรคต่างๆ เช่น เส้นเลือดขอด เส้นเลือดอุดตัน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภาวะไขมันในเลือดสูง ทำให้หลอดเลือดแข็งตีบตัน 3. อวัยวะเพศไม่สามารถกักเก็บเลือดได้นานพอ ปัญหานี้เกิดจากหลอดเลือดดำมีปัญหา เช่น มีภาวะหลอดเลือดดำรั่ว กลไกการแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย เกิดขึ้นเนื่องจากมีเลือดเข้าไปข้างงอในหลอดเลือดดำ และหลอดเลือดดำจะกักเก็บเลือดไว้ ทำให้เกิดการแข็งตัว หากหลอดเลือดดำมีปัญหา ก็จะส่งผลต่อการแข็งตัว 4. ความผิดปกติของเส้นประสาท เส้นประสาทไม่สามารถส่งสัญญาณจากสมองมาที่อวัยวะเพศได้ มักพบในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคพาร์กินสัน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปัจจัยทางด้านจิตใจ การมีเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ต้องอาศัยการทำงานร่วมกัน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แม้ร่างกายจะแข็งแรง แต่หากไม่มีอารมณ์ร่วม ก็ส่งผลต่อการแข็งตัวได้เช่นกัน ปัจจัยทางจิตใจที่ส่งผลกระทบ ได้แก่ 1. ความเครียด เมื่อเครียดจะทำให้ไม่อยากทำอะไร รวมถึงกิจกรรมทางเพศ 2. ความกังวลในการมีเพศสัมพันธ์ เช่น ความไม่มั่นใจ ความประหม่า ตื่นเต้น กังวลว่าจะทำให้คู่รักพึงพอใจหรือไม่ กลัวว่าคู่รักจะตั้งครรภ์ หากคุมกำเนิดไม่ดีพอ 3. ความเคยชิน การมีเพศสัมพันธ์แบบเดิมๆ ไม่มีความตื่นเต้น เร้าใจ ทำให้ไม่มีอารมณ์ร่วม 9. เทคนิคในการแก้ปัญหา และนี่คือ 9 เทคนิคที่จะช่วยแก้ปัญหาหลั่งเร็ว นกเขาไม่ขัน และอวัยวะเพศปลุกไม่ตื่น ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุด ควรออกกำลังกายอย่างน้อย วันละ 30 นาที สัปดาห์ละ 3 ครั้ง จะออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ได้ เช่น วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือเข้าฟิตเนส การออกกำลังกายช่วยลดมวลไขมัน สร้างมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเพศชาย ทำให้หลอดเลือดทำงานได้ดี หัวใจแข็งแรง และยังช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาสมรรถภาพทางเพศ 2. ใส่ใจเรื่องอาหาร ควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ไม่ขาดไม่เกิน ควรเลี่ยงอาหารหวาน น้ำตาล และไขมัน เพราะจะทำให้อ้วน เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้อาจเสริมด้วยวิตามิน และสมุนไพรบำรุง เช่น วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E โครเมียม สังกะสี แอลอาร์จินีนถั่งเช่าโสม กระชายดำ ใบแปะก๊วย สารอาหารและสมุนไพรเหล่านี้ ช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ช่วยในการไหลเวียนเลือด ต้านอนุมูลอิสระ ลดความอ่อนล้า ช่วยให้ร่างกายกระฉับกระเฉง และช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สดชื่น ยังช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้ยาวนานมากขึ้น เนื่องจากในช่วงที่นอนหลับสนิท ในตอนกลางคืน ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศได้มากขึ้น เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเข้านอน คือไม่เกิน 22 นาฬิกา เนื่องจากกรดฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จะหลั่งได้ดีในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2 หากหลับลึกในช่วงนี้ได้ กรดฮอร์โมนจะหลั่งได้ดี ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ดี 4. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์เมื่อดื่มเข้าไปและย่อยเสร็จแล้ว จะกลายเป็นไขมันสะสมในร่างกาย ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน ไขมันในหลอดเลือดสูง เลือดไหลเวียนไม่ดี ส่วนบุหรี่เมื่อสูบเข้าไปจะทำให้หลอดเลือดตีบและแข็ง ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำ จะมีความดันโลหิตสูงขึ้น เนื่องจากหัวใจต้องทำงานหนัก ในการปั๊มเลือดให้ผ่านหลอดเลือดที่ตีบและแข็ง เมื่อหลอดเลือดมีไขมันอุดตัน ตีบ และแข็ง เลือดก็จะไหลไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ไม่ดี ส่งผลต่อการแข็งตัว 5. หมั่นกระตุ้นอวัยวะเพศเป็นประจำ การกระตุ้นอวัยวะเพศเป็นประจำ ไม่ว่าจะด้วยการมีเพศสัมพันธ์ การช่วยตัวเอง หรือการนวดบริเวณอวัยวะเพศ อย่างน้อย สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง จะช่วยให้อวัยวะเพศมีสุขภาพที่ดี การแข็งตัวดี การหลั่งที่ดี ทำให้เลือดไหลเวียน ไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดีมากขึ้น และยังส่งผลดีต่อต่อมลูกหมากอีกด้วย 6. ใช้เทคนิคการทำมอเรอ มีผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Sexual Medicine กล่าวว่าผู้ชายที่ได้รับการทำมอเรอก่อนที่จะมีกิจกรรมทางเพศจะมีขนาดอวัยวะเพศที่ใหญ่กว่าการกระตุ้นด้วยวิธีอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด และยังพบอีกว่าการที่ผู้ชายได้รับการทำมอเรอจะทำให้มีอารมณ์ร่วมมากขึ้น เพราะฉะนั้น หากต้องการให้คู่รัก มีอวัยวะเพศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีอารมณ์ร่วมมากขึ้น ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้ 7. จัดสถานที่และบรรยากาศให้ชวนมีอารมณ์ ควรจัดสถานที่และบรรยากาศให้มีความเป็นส่วนตัว แสงสีเสียงกลิ่น เป็นการกระตุ้นจุดสัมผัสที่ดีมาก บางคนชอบแสงสลัว บางคนชอบความมืด หรือบางคนชอบความสว่าง ต้องพูดคุยกันระหว่างคู่รัก เรื่องกลิ่นก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ โดยเฉพาะกลิ่นกายของคู่รัก ผู้หญิงควรใส่ใจเรื่องสุขอนามัยส่วนตัว เพราะมีผู้ชายหลายคนที่ไม่กล้าพูดตรงๆ เกี่ยวกับปัญหากลิ่นตัวของคู่รัก เพราะกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายไม่มั่นใจหรือเสียใจ 8. บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่ต้องบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ผู้ชายก็ต้องบริหารเช่นกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาหลั่งเร็วหรือการแข็งตัวไม่ดี การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานช่วยได้มาก วิธีการก็เหมือนกับที่ผู้หญิงทำ คือการขมิบบ่อยๆ การขมิบจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานทั้งหมดแข็งแรง มีกล้ามเนื้อมากขึ้น สามารถบังคับกล้ามเนื้อ และบังคับอวัยวะเพศของตัวเองได้ดีมากขึ้น ควรขมิบอย่างน้อย วันละ 200 ครั้ง โดยอาจแบ่งเป็นช่วงเช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน ช่วงละ 50 ครั้ง วิธีขมิบคือเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน แล้วนับ 1-10 นับเป็น 1 ครั้ง ทำแบบนี้ช่วงละ 50 ครั้ง การขมิบทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง จะช่วยให้บังคับการหลั่งได้ดีมากขึ้น ไม่หลั่งเร็วเกินไป แก้ปัญหาหลั่งเร็วได้ดีมาก 9. สื่อสารกับคู่รัก การสื่อสารกับคู่รักเป็นเรื่องสำคัญมาก ควรเปิดอกพูดคุยกันในทุกๆ ปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ร่างกายแข็งแรงดีหรือไม่ มีปัญหาสุขภาพอะไรหรือไม่ มีความเครียด ความวิตกกังวลเรื่องอะไรหรือไม่ ชอบบรรยากาศ แสง สีเสียง กลิ่นแบบไหน เป็นต้น การเปิดอกพูดคุยกันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการมีกิจกรรมทางเพศเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องปรับเข้าหากัน สรุป คู่รักคู่ไหนที่กำลังเจอกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้อยู่ก็ลองนำ 9 เทคนิคที่ได้แนะนำไปใช้ดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าลองนำไปใช้ลองปรับลองแก้ไขแล้ว ยังไม่ดีขึ้น แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ครับ ในปัจจุบันมีคลินิกสุขภาพเพศให้บริการแล้ว เพราะปัญหาสุขภาพทางเพศก็มีความสำคัญไม่แพ้ปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆ ของร่างกาย ผมหวังว่าข้อมูลในพอดแคสต์วันนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ